ผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของ Body Shear อีกหนึ่งรายการที่ชนแนะนำเลยว่าถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทุกคนต้องมีติดบ้านไว้เลย เพราะว่ามีประโยชน์ในการใช้ที่อเนกประสงค์แล้วก็ใครก็สามารถใช้ได้ ได้แก่ผลิตภัณฑ์ Body Shear S Vera Gel นะคะ เป็นเจลว่านหางจระเข้ที่ใช้ว่านหางจระเข้สดสายพันธุ์บาบาเดนซิสถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เด่นในเรื่องของการช่วยรักษาการอักเสบช่วยในเรื่องของการสมานผิว ปกป้องผิวจากรังสี ยู วี เอ ยู วี บี นะคะ ดูแลผิวหลังจากถูกแสงแดดได้ดีด้วย รวมถึงการช่วยลดกระบวนการสร้างเม็ดสีเมลานิน กักเก็บความชุ่มชื้นได้ดีนะคะ นอกจากนี้ค่ะ Body Shear S Vera Gel ยังมีส่วนผสมของ Coenzyme คิว เท็น นะคะ เป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอย มีส่วนผสมของ อ่า hyaluronic acid จากเห็ดหูหนูขาว เป็นตัวที่ช่วยเติมความชุ่มชื้นให้ผิว และมีส่วนผสมของสารฟลาโวนอยด์จากพืช สาม ชนิดด้วยกันค่ะ ได้แก่ต้นสคัตทิลาเลีย อ่า สตรอเบอรี่จีน และส้มจีน ซึ่งเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการลดเลือนจุดด่างดำทำให้สีผิวสม่ำเสมอมากขึ้นสำหรับผลิตภัณฑ์ S Vera Gel อย่างที่ชนบอกไปค่ะว่าเด่นมากในเรื่องของการช่วยรักษาการอักเสบสมานผิวนะคะ รวมถึงการรักษาสิวด้วย และที่สำคัญคือสามารถใช้ได้ในทุกส่วนของร่างกายเลยนะคะ เช่นบนหนังศีรษะนะคะสำหรับท่านใดที่มีปัญหาในเรื่องของเชื้อราต่างๆนะคะ หรือว่าเชื้อแบคทีเรียหรือว่าโรคต่างๆที่เกิดบนหนังศีรษะ สามารถใช้ S Vera Gel ในการมาร์กหนังศีรษะทิ้งไว้ได้นะคะ ในส่วนของผมสามารถใช้ในการอ่าเขาเรียกว่าบำรุงผมได้ด้วยสำหรับผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงที่ต้องการดูแลในส่วนของปลายผมนะคะ สามารถใช้บนใบหน้าได้ในการมาร์กเพื่อดีท็อกผิว หรือสำหรับท่านใดที่ต้องการพักผิวเพื่อเปลี่ยนครีมหรืออะไรก็ตามสามารถใช้ S Vera ในการพักได้อย่าคุณสมบัติก็จะเหมือนการใช้ไข่ขาวในการพักหน้านะคะในส่วนของ S Vera Gel เหมาะมากสำหรับท่านใดที่มีปัญหาเรื่องสิวหรือการอักเสบบนใบหน้าหรือว่าผิวที่โดนแดดนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ช่วยดูแลได้ดีนั่นเอง รวมถึงผิวตัวนะคะ เราสามารถใช้ S Vera Gel ในการบำรุงพร้อมดูแลผิวหลังจากการถูกแสงแดดได้ ซึ่งเนื้อครีมไม่เหนียวเนอะหนาซึมซาบลงผิวได้ไวมากนะคะ แล้วก็เป็นตัวที่ช่วยลดการสร้างเม็ดสีเมลานินที่ทำให้ผิวคล้ำด้วย รวมถึงการใช้นะคะสำหรับเด็กก็สามารถใช้ได้อย่างอ่อนโยน เช่นเด็กที่มีปัญหาในเรื่องของการแพ้ผ้าอ้อมนะคะ มีปัญหาเรื่องกระหรือว่าแมลงสัตว์กัดต่อยก็สามารถใช้ได้อย่างปลอดภัยนั่นเองค่ะ บอกเลยว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่หลอดเล็กจิ๋วนะคะ แต่ว่ามีคุณสมบัติที่อัดแน่นแล้วก็สามารถใช้ได้แบบอเนกประสงค์มากๆ ฉันแนะนำว่าให้คุณมี ผลิตภัณฑ์ Body Shear S Vera Gel ติดบ้านไว้ โดยเฉพาะการใช้กับแผลภายนอกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแผลเป็นต่างๆ แผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกก็สามารถใช้ในการสมานผิวได้ดีนะคะ ช่วยเขาเรียกว่าลดอาการอักเสบต่างๆได้ดี แล้วก็ทำให้แผลแห้งแล้วก็ยุบได้ไวมากขึ้นด้วย ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ตัวเล็กๆที่แจ๋วมากๆ แล้วก็มีคุณสมบัติที่โดดเด่นนะคะ สิ่งหนึ่งที่ทำให้ Body Shear S Vera Gel โดดเด่นก็คือการใช้ว่านหางจระเข้สดนะคะ ซึ่งแตกต่างจากเจลว่านหางจระเข้หรือครีมว่านหางจระเข้ในท้องตลาดทั่วไปที่อาจจะ ใช้ว่านหางจระเข้สดๆเนี่ยมาเปลี่ยนกระบวนการหรือว่าผ่านการสเปรย์ไดให้เป็นผงเพื่อการเก็บได้นานมากขึ้น แต่ของเราเนี่ยเราใช้ว่านหางจระเข้สดๆในการทำเจลเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าคุณสมบัติหรือคุณค่าต่างๆที่อยู่ในว่านหางจระเข้เนี่ยจะยังคงอยู่มากกว่าทำให้เนื้อไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าตอบโจทย์แล้วก็แก้ปัญหาในเรื่องของผิวได้ดีมากกว่านั่นเองค่ะ